ถ้าใครตัวแก่แล้วก็ค่อยกิน wellflex นะคะ
พ่อลูกถามว่าทำไมเราต้องมานั่งตรงนี้ทำไมเราไม่ได้ไปนั่งแบบพี่เขาอะเก้าอี้อะ
เพราะเราตังค์หมดครับ เราต้องไลฟ์สดขายของ
ใช่ แม่ไม่มีตังค์เราตังค์หมดแล้วลูกเจ้เราตังค์หมดแล้วเราก็เลยต้องมานั่งที่พื้นกัน เราต้องขายของเราถึงจะมีตังค์งั้นแม่ต้องขายแล้วแหละอ่ะเฮียเริ่มก่อน
wellflex ถ่ายบำรุงกระดูกไขข้อแล้วก็กับเส้นเอ็น
พ่อลูกค้ามาซื้อเรายังตอนเนี้ย
มาแล้วครับ ตอนนี้ขอบคุณออเดอร์ครับผมเนี่ย
อุ้ย อุ้ย อีกที่อีกทีเมื่อกี้เราได้นั่งเก้าอี้สองตัวเก้าอี้สองตัวมันไม่พอไงต้องเพิ่มอีกสามตัว
ถ้าใครซื้อไปฝากกดตะกร้าด้วยนะคะ ถ้าใครตัวแก่แล้วก็ค่อยกิน wellflex นะคะ
ออเดอร์มาแล้วครับขอบคุณมากครับ
เฮ้ยออเดอร์มาอีกแล้วออเดอร์มาอีกแล้ว
เหลือโอลินคนเดียวครับ
อุ้ย เราช่วยกันเร็ว
พูดไม่เป็น
พูดไม่เป็น
หรือว่า
ถ้าใครอยากกินกดตะกร้าได้เลยนะครับ ถ้าคุณแก่อยากกินก็กินได้นะคะ ออกมามันจะเป็นแบบนี้นะคะ ถ้าคุณปู่กับคุณแก่สนใจก็กินได้เลยนะคะ
โอ้ โอเค
ซื้อได้เลยค่ะ
มาแล้
เอ๊
ว
มีตังค์แล้วไปเราไปนั่งเก้าอี้กันเถอะได้ตังค์ไปนั่งเก้าอี้แล้วค่ะ